ไอ้รถนี่มันแรงแบบ สองร้อย จี เลยเหรอ สองร้อยกว่า ใช่ปะเนี่ย
วิ่งพอๆกับเจ็ดสองอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ความเร็วมันมันมันเร็วจริงไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยแรง เร็วแล้ววงหลุดหลุด
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าพี่ออกตัวและสามสาม
ที่นายเห็นที่นี่ไหม นายลองส่องกล้องไปสิ พื้นที่นะ ยี่สิบเจ็ดไร่
ใกล้เขาเหลียงซาน
ถูกต้องฉันได้ซื้อไปหมดแล้วฉันคือสุลต่านแห่งเมืองเชียงใหม่ตอนนี้ซึ่งเราอยู่ที่ม่อนแจ่มเราก็เลยแบบได้ข่าวว่าแบบเอ้ยที่นี่เขามีอะไรให้เล่นอะไรแบบสนุกสนานอ่ะแบบรถไฟลงรถไฟรางอะไรอยากรู้มันแบบแรงจริงอย่างที่เขาโม้หรือเปล่าไงแบบ อยากเห็นไงนะก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็ต้องขอ กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทย เชื่อสายรวมทุกท่านนะครับวันนี้โอ้โห อินฟินิตี้แบงค์นะครับผมหรือสจวันนี้เราอยู่ที่นี่เขาเรียกว่ามันเหมือนที่เล่นม่อนแจ่มเว้ยเครื่องเล่น
เป็นไรนะ ใช่
มา แล้วเราเรามาเจอเพื่อนครับคือไม่ได้ตั้งใจนะคือเราพาไอเปอร์มาวันเกิดใช่ป่ะ
Okay.
แต่มาเจอเนี่ยช่างอันสระบุรีนี่เวลาพวกมึงถามกูบ่อยนะว่าชามเม็ด ไอชุดหกสิบชุดเฮียอะไรเนี่ยซื้อที่ไหนแคมเคิมนี่ สายพานต้องอันสระบุรีเท่านั้นครับรถเราก็ใช้อยู่ฮะแล้วเรา
เออ วันนี้ก็ ชิวๆมาเที่ยว
มาเที่ยวมาเรามาเจอกันแบบไม่ได้นัด
เออ
โทรหากันบอกมึงอยู่ไหนเนี่ยเราก็บอกกูอยู่เชียงใหม่บอกเอากูก็อยู่เชียงใหม่ไอ้เหี้ยก็เลยมาด้วยกันทีนี้มันบอกว่าที่เด็ดที่เนี่ยต้องมาเล่นในนี้ ก็เลยพาเจ้าโคโยนู่นเจ้าโคโยอยู่นู่นแล้วก็พาเจ้าเอวามาด้วยนะสองคนได้ข่าวว่าไอ้รถนี่มันแรงแบบ สองร้อย จี เลยเหรอสองร้อยกว่าใช่ปะเนี่ย
เออ
อันนี้ลองยัง
ลองแล้วจับคิวตา
ใช่เหรอ
เออ
อยากคิวตาด้วยโอ้ยเดี๋ยวผมจะพาไปลองกันนะครับอันดับแรกพอเรามาแล้วมันต้องทำไงวะ
เออ ซื้อเหรียญ
ซื้อเหรียญเหรอ
ต้องไปซื้อเหรียญ คือมันเป็นรถหยอดเหรียญเหรอวะ
ใช่
เหรียญแล้วก็ไปหยอดแล้วมันต้องเข้าทางไหนนี่นี่เข้าทางนี้อันนี้เหรียญป่ะ หรือว่าอะไร อันนี้ถ่ายรูป
เข้าทางนี้ใช่ไหม
เออนะอันนี้ก็จะมาเนี่ยครับตามตามที่เห็นเลยทีมงานพรรคพวกแล้วก็ประโยประโยพร้อมป่ะประโย
น้องเปย พร้อมไหมครับ
ประโยพร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
มันแรงนะโอเคครับเปล่า มันอยากแรงเกินอ่ะไป มาเลยพาไปแรก มันนั่งได้สองคนไอ้เหี้ยแล้วใครจะถ่ายคลิป มันต้องมีคนถ่ายมีคนขับนะประโยต้องนั่งกับพี่โมนะลูกเดี๋ยวจะนั่งกับป๊าป๊า ป๊าป๊าของเล่นรอบนึงแล้วมาเล่นอยู่กับหนูอีกรอบนึงได้ไหม ขอถ่ายคลิปก่อนโอเคเอางี้ฮาร์ดมึงไปกู
เออ
มึง มึงเป็นคนถ่ายกูเป็นคนขับเอาป่ะ เอาแฟร์ๆไอ้เหี้ย
ให้ผมอยู่หน้าเหรอ
มุมไว้เอ้ยอันต่อกันไปเลยเนี่ย
คนคนถ่ายต้องอยู่ข้างหน้า
เออกูมึงเป็นคนถ่ายไงเห็นกูเป็นคนขับไงคือถ้ามึงขับมันไม่แรงเท่ากูไง เอางี้ดีกว่ามึงมึงไหวเปล่า
อ่าได้ไหว
อ่าโอเคเฮียกูพูดแล้วนะ
อยากลองเหมือนกันว่าสองร้อยจีบนรางเป็นไง
เนี่ยเขาบอกว่าของจริงประโยชน์ต้องรอก่อนเดี๋ยวพาประโยชน์เล่นอีกรอบนึง เพราะตอนที่ประโยชน์เล่นอ่ะอาจจะต้องแบบขี่เบาเพราะว่าเด็กเดี๋ยวพุ่งออก นะ โอเคโอเคไปมาดูมานี่อันนี้พี่เอวานะครับก็เดี๋ยวพาไป รอจ่ายตังค์ เฮ้ยมึงจ่ายกูก่อน โอเค ไปตัดภาพเจอตอนขึ้นเลยพร้อมยังมึงอ่ะ
เอาคันไหน
กูก็พร้อมนี่คันหน้าดิคันหน้าดิ นี่มึงถือกล้องดิ นี่
คันนี้เหรอ
ใช่นี่
อ่าวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปไม่ต้องจับเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วยเองมันจะมาหยุดเองนี่รับขึ้นเลยขึ้นเลยใช่ไหมครับ เอาไงครับ อัน อันนี้ผมต้องยังไงครับเนี่ยเอาไว้อย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เหรอ รัดเข็มขัด เอ้ยเอาสูงสูงดิกล้องอ่ะ
รุนแรงไหมครับพี่
ความเร็วสี่สิบครับผม
สี่สี่สิบ
สี่ร้อยไมล์ต่อชั่วโมงอันนี้ทำไงพี่
ดันนะครับผมดันค้างไว้ครับ
ดันค้างไว้คือ
จะให้รถมันวิ่งครับผมค้างไว้อย่างนี้เลย
อันนี้คือแรงสุดเหรอพี่แล้วเบรกอ่ะ
มันเบรกให้เองอยู่แล้วครับ
เอาดีพี่
เองครับ
อย่าโกหกพี่
ครับไม่โกหกครับ
เขาบอกไฟแรงสุดไอ้สัตว์ เฮ้ยข้างหลังไอ้เหี้ยไหวเปล่า อ๋ออ๋อดันสุดเหรออ๋อต้องดันสุดอย่างเดียว ดันไงฮะ โอ้ยเหี้ยแม่งโค้งแรง ไอ้เหี้ยโค้งแรงเกิน โอ้ยเลย โอ้ยมาแรงเกินโอ้ยอุ้ยเหี้ยแรง เร็วเร็วบวกหลุดบวกหลุด โอ้ยเหี้ยเออแรงแรงแรงไม่ไหวกูแรงไม่ไหวฮะแรงไม่ไหวกูต้องเบรกไอ้ฮะไอ้เหี้ยฮะไม่ไหว
ไม่ต้องเบรก
ไอ้เหี้ยแรงเกิน
ไม่ต้องเบรก
ไม่เบรกเบรกมันเบรกมันเองเบรกเอง
ใช่เหรอ
พูดพูดเล่นเออบอก ไอ้บอกอย่าไปไอ้ฮะเร็วเกินอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเยี่ยวเล็ดเยี่ยวเล็ด อุ้ยเอ้ย ลดความเร็วบอกให้ลดความเร็ว มันบอกให้ลดความเร็ว
อะไรอ่ะ ลดความเร็วได้ปะ
เออบอกลดความเร็วมันเนี่ยมันลดเองกูไม่ได้ทำอะไรมันลดมันเอง
ได้ละ ละ
ที่อันเนี้ยกูเนี่ยมึงดูขากูกูเหน็กไว้หมดเนี่ย
เออ
มันลดมันเองเขาบอก slow slide stop สามสิบเขาบอก slide stop สามสิบ เห็นไหมเห็นเปล่า เออ
อ๋อแล้วก็เราจะลากขึ้นไปแบบเบาๆทำไมหลังผมอุ่นวะ
ไอ้ยาปวดขี้ปวดเยี่ยวอ่ะ อ้วก เนี่ย เบรกเบรกไอ้เหี้ยไม่ได้เบรก โอ้ยอุ้ยมึงเร็ว ตรงนี้คืออะไรวะ ตรงนี้คืออะไรวะครับ
เนี่ยจะลากขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยเขาบอกให้ปล่อยมือ
ปล่อยมือ กูปล่อยแล้วเนี่ย ปล่อยมือเนี่ยปล่อย เนี่ย
อืม
ถามไหม ทำเหี้ยอะไรเลยเหี้ยเป็นไงครับคนดู ผมเลย ดูครับคุณดูไปดู พุ่งมาใส่กูเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเร็วจริงมาเลยวะเนี่ยครับตอนนี้ก็เป็นการเลือกขึ้นแล้วไอ้อันอยู่ข้างหลังนะอันอยู่ข้างหลังเห็นเปล่าไม่รู้สาวสาวเชือกดิสาวเชือกดิสาวเชือก ไอ้เหี้ยขึ้นถึงวะเนี่ยไอ้ฮะถ้ามันไหลไหลกลับหลังลงไปทำไงวะ
ไปชนข้างหลัง
ผมบอกเลยนะครับความเร็วเมื่อกี้น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบ นะ
สองร้อยยี่สิบ
ประมาณสองร้อยยี่สิบบวกเพราะว่ามันแรงเกินเนี่ยไม่ได้แอคด้วยผมบอกให้
วิ่งพอๆกับเจ็ดสองอ่ะ
ใช่เหรอเฮ้ยแต่ความเร็วมันมันมันเร็วจริงไอ้เหี้ยด้วย
เออ
ครับตอนนี้เราก็เป็นการเอาขึ้นนะเดี๋ยวพาน้องเปโยเล่นอีกรอบนึงแต่ผมว่าน้องเปโยนะมึงว่ามันจะร้องไห้ไหม
ก็ต้องเบรกเบรกค่อยๆหน่อยจะเล่นแบบเมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้มันเร็วเลยแบบไม่ไม่มีเบรกอ่ะ
เออแบบไม่เบรกอะเมื่อกี้เราไม่ได้เบรกนะบรรยากาศค่อนข้างสวยนะครับข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยผมพาดูครับบรรยากาศดีเลยเห็นนะ ดูดิครับ รอบทางนะสำหรับใครที่อยากจะเที่ยวแบบมั่นจงมั่นแจ่มอะไรก็ลองมากันได้นะนี่นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โหเจ๋งเจ๋งขอบคุณครับ นี่ก็มาเที่ยวกันได้นะ บอกเลยไม่ได้แอคด้วย เนี่ยครับแหกแหกปากไว้ไว้กันทั้งทางอ่ะผมบอกเลยจริงเร็วจริงตอนนี้ก็เป็นจังหวะขึ้นแล้วมันเหมือนว่ามันจบเท่านี้ตรงนี้ก็ฝั่งขวาก็เดี๋ยวจะมีเล่นอะไรเนี่ยนี่เขาเรียกอะไรอ่ะอ๋ออันนี้คืออะไรเนี่ยครับ
มีเครื่องเล่นเยอะมากมายเลย
เครื่องเล่นมันเยอะเนาะแบบปีนต้นไม้ปั่นจักร <laughs> อะไรอะ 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 แบบปั่นจักรยงจักรยานเงี้ยก็มี รถเฮียเลยเนี่ย อะไรอะ รถอะไรอะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เจ๋งโอ้เจ๋งนะครับมีทรงมีสาวด้วยครับอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
ไปคนเดียว
ใช่เหรอนี่ครับโอ้โหดูครับอย่างเจ๋งบรรยากาศก็ดีนะครับแบบมานอนแล้วก็มาเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับนะดูดิ feel นี่อัดสองนั่งอัดสองนะครับนั่งอัดสองไอ้เหี้ยครับผมไปคนเดียวไม่ได้นะครับเดี๋ยวใจหายตายวายๆนะครับผม ครับผมแม่งเริ่มขึ้นแล้วโอ้เจ๋งโอ้เจ๋งเป็นไง เป็นไง เป็นไงห้องน้ำอยู่ไหนวะ ขี้จะแตกไอ้เหี้ยแม่งเร็วยิบหายเลยจะหลุดโค้งอ่ะไอ้เหี้ยเออโอเคครับเราก็มาถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะพาน้องเปโยเล่นนะครับเป็นไงพี่เอวามาแล้วนะครับกับพี่อั๋นเป็นไงครับสนุกไหมลูก ป๊าป๊าพาหนูขี่เร็วเปล่า ไม่เร็วเหรออุ้ยป๊าป๊าหนูไม่ไหวไง นี่ดูพ่อแบงค์ด้วยไม่เบรกด้วยเกือบพุ่งลงนาเมื่อกี้ ไงเดี๋ยวตอนนี้เป็นตาของเปโยแล้วใช่ไหมพร้อมหรือยัง โอเคครับพี่โมไปถือกล้องถ่ายตรงนั้นแล้วกันนะครับโอเคครับ
บ๊ายบายหน่อยครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับไม่ร้องเลยเฮีย ไปโยสนุกไหม
เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยเหรอ เอาอีกไหมครับ ไม่ครับ เสียวไหม มันไปเร็วมากไหม
โอเค
เออสนุกมาก
มันไปเร็วเกินหนูตกเลยนะ
<laughs> จังหวะเข้าโค้งนะฮะมันแบบว่าถ้าสมมติเราไม่เบรกใช่ไหมเราปล่อยไหลไปเลยมันจะบอก วูบแบบเร็วจัดนะครับก็ชอบไหมชอบไหม ป่าชอบพี่เขาไหมอ๋อไม่ใช่นะครับหยอกหยอกโอเคเอาแล้วอ่านอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน
ไอ้อ่านไปก่อนนะครับอย่างที่บอกครับมันมันจริงๆแต่เนี่ยมันมีอะไรที่เล่นหลายอย่างอยากลองเล่นอย่างอื่นไหม
เดี๋ยวพาโมรอกันนี่ก่อนเดี๋ยวผมขับเอง
โอเค ได้งั้นเอาให้อันนี้ก็คือให้มึงเป็น feel ทีมงานด้วย
อ่า
อ่าพายโมไปลอง
อ่า
มึงก็จริงๆมันไม่ได้เร็วโมมันแค่เร็วแค่ตรงนี้ตรงนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันแค่เร็วขาลงตรงนี้เฉยเนาะ
ไม่ต้องโกหกน้อง
เออพอลงไปไม่มีอะไรไม่เชื่อมึงลองไปดู
หนูได้ยินแต่ไอ้เฮียฮาดอกเนี่ย
เออแล้วหนูจับกล้องถ่ายอย่างนี้ให้ฮามันเฉียใช่ปะคนดูครับไปครับติดตามชมเลยไป สำหรับวันนี้เราก็ได้ทำการเล่นถือว่าสนุกมากเสร็จไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมีแผนไปกันต่อเดี๋ยวไปด้วยกันนะคนดูบอกอยากเห็น feel แบบในร้านเหล้าว่าเราเป็นยังไง
ถ้ามาถ้ามาเชียงใหม่ต้อง
ท่าช้างคาเฟ่
ไม่ไม่มาไม่ถึง
นี่โปรโมทให้เลยนะเดี๋ยวไปไม่ได้แดกเหล้าฟรีอุ้ยแต่ไม่ต้องแดกฟรีสามร้อยหกสิบอ้วกนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับลืมกดไลค์กดแชร์ใครที่อยู่เชียงใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครอยากเที่ยวผมนะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนผมอยู่ก็สามารถดูหน้าเฟซได้แล้วเจอกันนะครับผมใครที่คอแข็งก็ขอเจอหน่อยนะไปเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามไม่อ่านด้วยนะไปครับสวัสดีครับ
ครับผม สาวจาแล้วพวกมึงก็ต้องมาวัดถ้าเกิดว่าเงินมึงยังไม่พอแล้วพี่พร้อมที่จะให้อาดูจากพี่ก็มีแต่ได้เลยก็ได้ถ้าเกิดว่าน้องได้ข่าวเหลือแล้วพี่ก็พร้อมจะจัดให้กิจการพี่มาดีว่าไอ้น้องงานลกพี่มาแรงจนมาเลี้ยงปากท้องอ่ะเห็นมันรวยกว่าทำไมมึงต้องเข้ามาล็อกถ้าเกิดว่าถ้าพี่ดังไปก็เชิญมึงเข้ามาฟ้องอ่ะพี่มีโอนยกล้อบาทหน้า